สารกันบูดในอาหาร จัดทำโดย 1. นายนฤชิต สิทธิปลื้ม รหัสนิสิต 52040649 2. นางสาวนกแก้วศรีตก รหัสนิสิต 52040737 3. นางสาวนฤมล ณรงค์วิชัย รหัสนิสิต 52040738 4. นางสาวฤทัยรัตน์ พันประเสริฐ รหัสนิสิต 52040746 5. นางสาววิชุดา ควรอักษร รหัสนิสิต 52040747 6. นายอนุพงษ์ รัตลอย รหัสนิสิต 52040750 สาขาการสอนนาฏยสังคีต คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา รายวิชา 704101 อาหารเพื่อสุขภาพ Food for Health กลุ่ม 04 วันอังคาร เวลา 16 น.ถึง 18 น.ภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2555
คุณเคยคิดไหม ทำไมอาหารจึงบูดเน่าเฉาเสีย อาหารเกือบทุกชนิด เมื่อเก็บไว้นานๆ ย่อมเปลี่ยนสภาพจากของสดใหม่กลายเป็นของเน่าเสีย นั่นก็เพราะฝีมือของจุลินทรีย์ในอากาศ ที่รายล้อมอยู่รอบตัวเรามากมาย ทั้งในรูปของแบคทีเรีย ยีสต์หรือเชื้อรา เมื่อใดที่จุลินทรีย์เหล่านี้ปะปนลงไปในอาหาร นั่นหมายความว่ากระบวนการเน่าเสียได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากจุลินทรีย์ใช้อาหารของเราเป็นที่อยู่อาศัย เจริญเติบโต แพร่พันธุ์ ไปจนถึงการขับถ่าย โดยเฉพาะขั้นตอนสุดท้ายที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อาหารเปลี่ยนสภาพ ไม่ว่าจะเป็นสี กลิ่น หรือรสชาติเปลี่ยนไป เช่น ขนมปังขึ้นรา จะมีจุดสีดำหรือสีเขียวเป็นหย่อมๆ เนื้อสัตว์ที่เน่าเสียจะมีสีซีดพร้อมส่งกลิ่นเหม็น ข้าวบูดจะมีน้ำเยิ้มและส่งกลิ่นเหม็นเปรี้ยวที่ไม่พึงประสงค์เป็นต้น เพราะการเน่าเสียเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยาก กระบวนการถนอมอาหารจึงเกิดขึ้น ทั้งการใช้ความร้อน ความเย็น ความเค็มของเกลือ การฉายรังสี หรือแม้แต่สารเคมีสังเคราะห์ ที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าสารกันบูด สารกันบูดคืออะไร สารกันบูดหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วัตถุกันเสีย คือวัตถุเจือปนอาหาร เป็นสารเคมีที่ช่วยยืดอายุการเก็บรักษา ช่วยในการถนอมอาหารได้ เพราะช่วยชะลอหรือยับยั้งการเจริญเติบโต และทำลายจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุของการเน่าเสียของอาหาร โดยอาจจะใส่ลงในอาหารพ่นหรือฉาบรอบๆผิวของอาหารหรือภาชนะ ประเภทของสารกันบูด สารกันบูดตามประกาศกองควบคุมอาหาร สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อนุญาตให้ใช้ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 281 พ.ศ.
2547 เรื่องวัตถุเจือปนอาหาร แบ่งออกได้เป็น 4 กลุ่มได้แก่ 1. สารกันบูดในกลุ่มกรดหรือเกลือของกรดบางชนิด นิยมใช้กันมากในระดับอุตสาหกรรม เพราะมีความเป็นพิษน้อยและละลายน้ำได้ดี สารกันบูดในกลุ่มของกรดอ่อนได้แก่กรดซอร์บิกและกรดอะซิติกที่ให้ความเปรี้ยว กรดซอร์บิก กรดเบนโซอิก กรดโปรพิโอนิก ที่นิยมใส่ในผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ เกลือของกรดอ่อนได้แก่ โซเดียมซอร์เบต โพแทสเซียมซอร์เบต โซเดียมเบนโซเอต โพแทสเซียมเบนโซเอต และโซเดียมอะซิเตต ซึ่งมีประสิทธิภาพดีในอาหารที่มีความเป็นกรดสูง หรือมีค่า pH ต่ำ อนุญาตให้ใส่ในอาหารหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นแยม เยลลี่ ผักผลไม้ดอง รวมทั้งเครื่องดื่ม น้ำหวาน น้ำอัดลม กันบูดในกลุ่มของไนไตรและไนเตรต เป็นสารตรึงสี หรือเรียกง่ายๆว่าดินประสิว เช่น โซเดียมไนเตรต โซเดียมไนไตร อนุญาตให้ใช้เฉพาะผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์หมักต่างๆ เช่น แยม ไส้กรอก หมูยอ กุนเชียง เบคอน หรือผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์หมักที่ผ่านกรรมวิธีบรรจุกระป๋อง สารกันบูดในกลุ่มของซัลไฟต์และซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เป็นสารที่ใช้ป้องกันการเกิดสีน้ำตาล อันเป็นผลจากอาหารทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ โดยซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือสารฟอกขาว อนุญาตให้ใช้ในผลิตภัณฑ์พืชผักผลไม้ชนิดแห้งและแช่อิ่ม ไวน์ เครื่องดื่ม น้ำตาลทราย เส้น เหลือง เส้นก๋วยเตี๋ยว ส่วนกลุ่มของสารประกอบซัลไฟด์อนุญาตให้ใช้ในพืชผักผลไม้แห้ง และแช่อิ่ม สารกันบูดในกลุ่มอื่นๆ ที่นิยมใช้ในผลิตภัณฑ์ของต่างประเทศ ไกลซินที่ใส่ในชีสบางชนิด โพรพิลพาราเบน เมทิลพาราเบน เอทิลพาราเบน ใช้เฉพาะในแยมและเยลลี่ ไอมาริซิน ใช้เฉพาะที่ผิวของเนยแข็ง และผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์หมักเกลือที่ผ่านหรือไม่ผ่านความร้อน อาหารที่เต็มไปด้วยสารกันบูด อาหารที่มักมีสารกันบูดเพื่อยืดอายุการบริโภคได้แก่ อาหารที่มีปริมาณน้ำอิสระสูง ผลิตภัณฑ์จากแป้ง ไม่ว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว โดยเฉพาะเส้นสด เช่น เส้นเล็ก เส้นใหญ่ ขนมจีน วุ้นเส้น ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่บางชนิด ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ ทั้งลูกชิ้น หมูยอ ไส้กรอก ผลิตภัณฑ์จากผักผลไม้ เช่น ผักผลไม้ดอง พริกแกง เครื่องดื่มบางชนิด เป็นต้น หากจะกล่าวว่ากว่า 50% ของอาหารที่จำหน่ายในท้องตลาด ทั้งชนิดสด แห้ง หร รือบรรจุกระป๋องล้วนผ่านกระบวนการป้องกันหรือชะลอการเน่าเสียมาแล้วทั้งสิ้นก็ย่อมได้ แต่ใช่ว่าหมูยอทุกยี่ห้อจะมีสารกันบูดไม่หมายความว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวทุกเจ้าจะปนเปื้อนสารเคมี แม้แต่อาหารทุกกระป๋องก็ไม่ได้มีวัตถุกันเสีย เพราะในผู้ผลิตรายใหญ่ที่มีขั้นตอนการผลิตฆ่าเชื้อและบรรจุภัณฑ์สะอาดและมาตรฐานก่อนถึงมือผู้บริโภคก็ไม่จำเป็นต้องใช้สารกันบูดเพื่อยืดอายุอาหารแต่อย่างใด อันตรายจากสารกันบูด สารกันบูดในกลุ่มของกรดและเกลือของกรดบางชนิดรวมทั้งพาราเบนถือว่ามีความเป็นพิษต่ำและสามารถขับออกจากร่างกายได้ แต่ก็มีข้อควรระวังเช่นเกลือเบนโซเอตโดยทั่วไปแล้วจะค่อนข้างปลอดภัย แต่ก็พบว่าทำให้เกิดอาการแพ้ได้ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ 2. สารกันบูดในกลุ่มของไนไตรและไนเตรตยกตัวอย่างเช่นดินประสิว นิยมมาใช้ในอาหารประเภทเนื้อสัตว์ หากใช้เกินกว่าที่กำหนด จะทำให้ท้องเสีย คลื่นไส้ อาเจียน วิงเวียนศีรษะ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาซึ่งมีข้อบ่งชี้ว่าการได้รับไนไตรในปริมาณมากๆ จะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งอีกด้วย 3. สารกันบูดในกลุ่มของซัลไฟด์และซัลเฟอร์ไดออกไซด์แม้จะถูกขับออกจากร่างกายได้ แต่หากได้รับในปริมาณมากเกินไป สารดังกล่าวจะไปลดการใช้โปรตีนและไขมันในร่างกาย นอกจากนี้ยังทำลายไทอามีนหรือวิตามิน B1 ในอาหารด้วย ข้อแนะนำสำหรับผู้บริโภคเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากสารกันบูดชีวิตประจำวันเป็นเรื่องยากที่จะปฏิเสธสารกันบูด ทั้งการจะตรวจดูว่าอาหารที่ซื้อมานั้นมีสารกันบูดหรือไม่คงต้องตรวจสอบในห้องแลบเท่านั้น แต่จะทำอย่างไรให้ร่างกายได้รับอันตรายจากสารกันบูดน้อยที่สุด ลองดูคำแนะนำดีๆจากสถาบันโภชนาการ มหาวิทยาลัยมหิดลกันนะคะ 1. เลือกซื้ออาหารที่มีบรรจุภัณฑ์และมีฉลาก ระบุผู้ผลิต สถานที่ผลิตชัดเจน ระบุวันผลิต และวันหมดอายุของผลิตภัณฑ์ มีเครื่องหมายและเลขสารบบอาหารของอย. 2. เลือกซื้ออาหารกับแหล่งจำหน่ายที่มีระบบการตรวจสอบสินค้าที่เหมาะสม ผลิตภัณฑ์อาหารบางชนิดจำเป็นต้องมีการควบคุมอุณหภูมิ เช่น ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ได้แก่ หมูยอ ลูกชิ้น ควรเลือกซื้อกับผู้จำหน่ายที่มีการใช้ความเย็นในการควบคุมอุณหภูมิสินค้าขณะจำหน่าย 3. บริโภคอาหารหลายชนิดหมุนเวียนกันไป เพื่อไม่ให้เกิดการสะสมสารพิษตกค้าง ร่างกายคนเรามีกลไกขับถ่ายสารพิษทางระบบขับถ่าย หากได้รับ สารพิษในปริมาณไม่มากและไม่บ่อย 4. รับประทานผักผลไม้สดเป็นประจำ นอกจากใยอาหารที่ช่วยในการขับถ่าย วิตามินบางชนิดและสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติ ยังทำปฏิกิริยาต้านการเกิดมะเร็งด้วย 5. เลี่ยงอาหารปรุงสำเร็จ หรืออาหารพร้อมบริโภคบรรจุกล่องที่ไม่ได้ขายหมดวันต่อวัน เพราะอาหารเหล่านี้หากไม่บรรจุในภาชนะปิดสนิท หรือเก็บไว้ในที่รักษาอุณหภูมิ อาจบอกได้ว่ามีสารกันบูดปะปนในปริมาณมาก 6. เลี่ยงอาหารที่มีสีสันสดเกินไป เช่น เนื้อสัตว์สีแดงสด เพราะสีสันน่ากินเหล่านั้นล้วนมาจากสารตรึงสีที่อาจก่อให้เกิดมะเร็งได้ 7. ปรุงอาหารสดใหม่รับประทานเอง หากเป็นไปได้ควรทำอาหารกินเองบ้าง เพื่อให้แน่ใจว่าวัตถุดิบที่นำมาปรุงมีความสด สะอาด และปลอดภัยจากสารเคมี สรุป การใช้สารกันบูดตามปริมาณที่กำหนด ยังไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภค อย่างไรก็ตาม อาจมีผู้ผลิตบางรายที่ละเมิดกฎหมาย ดังนั้น เพื่อความปลอดภัย การหลีกเลี่ยงอาหารที่สุ่มเสี่ยงต่อการใช้สารกันบูด หรือบริโภคแต่น้อย น่าจะดีต่อสุขภาพที่สุด